สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมิวมิวในวันที่ 17 นะคะ ภารกิจ The Magic เนาะ เนรมิตชีวิตมหัศจรรย์กันนะคะทุกคน ตอนนี้ค่ะ วันนี้เนาะเราก็มากับเรื่องเงินเงินทองทองอีกแล้วค่ะ มิวก็เลยตื่นเต้นเป็นพิเศษนะ ชื่อตอนวันนี้ค่ะก็คือเช็คเมจิกมหัศจรรย์นะคะ หรือว่าเป็นเรื่องของการที่เราอาจจะเคยเห็นหรือว่าเคยได้ยินเรื่องราวของการที่เราเขียนเช็คสั่งจ่ายให้กับตัวเองเนาะในโลกใบนี้ค่ะ ไม่มีเรื่องบังเอิญแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โดยที่ไม่มีผู้ใดหรือใครอยากให้เกิดขึ้นนะ อันนี้ก็เป็นคำพูดของนักบุญนะคะ คนหนึ่งนะ หรือว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็มีคำที่พูดว่าจริงๆโลกใบนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญนะคะ มันมีใครสักคนหรือว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เกิด ตามศาสนาพุทธมันก็เป็นเรียกว่าอิทัปปัจจยตาเนาะคือการที่มีเหตุมีปัจจัยก็ทำให้อะไรอะไรมันเกิดขึ้นนั่นเองนะจ๊ะสำหรับเราค่ะเรารู้กันแล้วกับเรื่อง The Magic นะคะว่าถ้าเรายิ่งรู้สึกดีกับอะไร รู้สึกขอบคุณ รู้สึก happy หรือว่ารู้สึกมหาศาลแค่ไหนนะคะจักรวาลหรือว่า สิ่งต่างๆก็จะทำให้เราค่ะ มีมากขึ้น แต่ถ้าเรายิ่งรู้สึกขาดแคลนกังวลรู้สึกทางลบเมื่อไหร่นะคะ เขาก็จะพยายามลิฟสิ่งที่เรามีอยู่ แล้วก็ส่งเหตุการณ์ทำให้เรากังวลมากขึ้น รู้สึกวิตกกังวลมากขึ้น กลัวมากขึ้น หรือว่ารู้สึกท้อแท้ หมดกำลังใจหรือมีน้อยลงเรื่อยๆ หรือว่ามีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆ นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ตามหลักการนี้แล้วเนาะถ้าเราเริ่มรู้สึกไม่ดีกับเงินค่ะ รู้สึกแย่กับเงิน รู้สึกเสียใจ รู้สึกผิดหวังนะคะ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องคิดหนักๆกันเลยนะคะ ว่าจะทำยังไงกันต่อไปดี แล้วถ้าเกิดใครอยากจะเข้าใจเรื่องนี้เพิ่มเติมนะคะหมิวก็มีอยู่แล้วในคลิปของช่องของหมิวเนาะหรือว่าสำหรับภารกิจ The Magic เนาะเราก็สามารถไปย้อนดูได้ตามคลิปนี้นะคะ ก็พูดกันถึงเรื่องการที่เราจะมีความสำนึกรู้คุณ หรือว่ารู้สึกดีกับเงินส่วนไหนยังไงได้บ้างนะจ๊ะ หรือว่าไปตามดู mindset หรือว่าแบบซีรีส์ mindset การเงินของหมิวก็ได้นะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นเกี่ยวกับเงินแต่ถ้าใครยังแก้ไม่ค่อยได้นะคะ หรือว่าอยากจะให้ได้ผลลัพธ์เร็วขึ้น หรืออยากได้รับคำปรึกษาเราก็ inbox เข้ามาหาหมิวได้นะคะหมิวก็มี section ช่วยดูแลเรื่องนี้ได้นะจ๊ะ โอเค กลับมาที่เรื่องของเช็ค The Magic นะคะ ก็คือมีเรื่องราวที่เราอาจจะเคยได้ยินค่ะของนักแสดง ระดับฮอลลีวูดคุณจิมแคร์รีค่ะ เขาบอกว่ามันมีวันหนึ่งนะครั้งหนึ่งนะคะ ย้อนกลับไปหลายปีก่อนหน้าที่เขาจะมีชื่อเสียงนะคะ เขาผิดหวังเรื่องของอาชีพการแสดงมากๆค่ะ เขาก็รู้สึกว่าไม่รู้จะทำไงดีเนาะก็กลับบ้านมานั่งกลุ้มใจค่ะ แล้วก็นึกขึ้นมาได้เขาก็เลยหยิบเช็คขึ้นมา1ใบค่ะ เขียนเช็คสั่งจ่ายชื่อตัวเองนะคะ สั่งจ่ายจิมแคร์รีเนาะแล้วก็เขียนว่าได้รับเงินจากค่าตัวในการทำการแสดงนะ เป็นจำนวนเงิน1ล้านหรือ100ล้านหมิวจำตัวเลขไม่ค่อยได้นะคะ เป็นดอลลาร์นะสำหรับการที่ทำการแสดง1ครั้งนะ1ล้านมันน่าจะน้อยไปนะ มันอาจจะเป็น10ล้าน100ล้านอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็หลังจากนั้นค่ะเวลาผ่านไปนะคะ เขาก็เห็นเช็คใบนี้เขาก็เก็บไปนะคะจนเวลาผ่านไปเนี่ยในที่สุดค่ะวันหนึ่งเนาะวันนั้นเลยค่ะวันที่ลงวันที่นะไว้ในเช็คอันนั้นนะคะคุณจิมแคร์รีค่ะเขาก็ได้รับเช็คมูลค่าเท่าที่สั่งจ่ายนั้นเลยทันทีเนาะโดยที่เขาไม่ได้มาจดจ้องอะไรขนาดนั้นทุกวันแต่ว่าเขาเต็มไปด้วยรู้สึกว่าความขอบคุณนะคะหรือว่ารู้สึกดีกับสิ่งนั้นมากๆแล้วก็คิดเลยว่าถ้าเกิดเราได้เงินจำนวนนั้นมาเราจะทำยังไงเนาะตามเดิมค่ะจากเรื่องราวนี้เนาะเราก็มาแกะ structure ของความสำเร็จนี้กันเนาะอย่างแรกก็คือเขาก็เขียนเช็คสั่งจ่ายตัวเองความชัดเจนคือพลังค่ะ
ความ
Clarify is power เนาะเพราะงั้นเขาเขียนไปเลยว่าเขาได้รับเงินจากการแสดงนะคะถ้าเรายังไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะก็เขียนสั่งจ่ายให้ตัวเองไปก่อนนะคะอาจจะเป็นธนาคาร The Magic แห่งจักรวาลอะไรก็ได้ลงท้ายคนจ่ายด้วยจักรวาลอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เขียนจำนวนเงินที่เราต้องการเข้าไปเนาะแล้วก็นึกว่าเราเป็นเจ้าของค่ะ Key Success ก็คือเราเป็นเจ้าของจำนวนเงินจำนวนนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ใช้เงินจำนวนนั้นอย่างมีคุณค่าเนาะแล้วก็เต็มไปด้วยความรู้สึกดีๆความรู้สึกขอบคุณกับเงินที่เรามีแล้วก็จะมีในอนาคตนั่นเองนะคะ หลายคนก็กำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยถ้ามันง่ายงั้นใครเขาก็มีเงินนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ถามเข้ามาเยอะมากจากตอนที่เราคุยกันเรื่องหนังสือ The Science of Getting Rich เนาะหรือว่าเศรษฐีสอนรวยว่าเฮ้ยถ้ามันง่ายอย่างนั้นน่ะใครๆเขาก็รวยแล้วสิความเป็นจริงก็คือมันมีสิ่งที่ท้าทายอยู่ค่ะข้อหนึ่งก็คือเรื่องนี้เลยค่ะไม่ใช่สมองหรือความฉลาดนะแต่เป็นเรื่องความเชื่อแล้วก็ความคิดว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นได้จริงๆค่ะเพราะว่า ค่านิยมวัฒนธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะประสบการณ์ของเราหล่อหลอมให้เราค่ะไม่เชื่อว่ามันง่ายอย่างนั้นเงินไม่ได้อยู่ในอากาศนะคะเงินไม่ได้หาง่ายนะเราก็มีความเชื่อแบบนี้เนาะที่ทำให้เราอะค่ะอาจจะยังไม่รวยนะเพราะงั้น ก็อาจจะต้อง ศึกษาเพิ่มเติมปรับปรุงแก้ไขความคิดเหล่านี้นะคะแล้วก็ถ้าคนที่เชื่อค่ะเขาก็ร่ำรวยไปเรียบร้อยแล้วเราจะสังเกตได้ว่ากูรูทั้งหลายเนาะหรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จเขาก็จะพูดว่าเขาหาเงินได้ง่ายๆนะคะเงินอยู่ในอากาศนั่นเองก็นี่แหละเป็นหลักฐานนะจ๊ะ แล้วเราจะทำยังไงเนาะวันนี้เราก็ลองเริ่มกันที่ด้วยการเขียนเช็คให้กับตัวเองเนี่ยแหละเช็คหน้าตาแบบไหนก็ได้ค่ะก็เขียนเป็นรูปแบบเช็คเลยนะถ้าใครยังไม่มีนะคะก็สามารถไปมิวจะทิ้งลิงก์ภาพไว้เนาะเป็นภาพจากหนังสือเล่มนี้นะคะ
หนังสือเล่มนี้นะคะ
The Magic ที่เขามีรูปเกี่ยวกับเช็ค The Magic ไว้นะคะก็ไปสามารถโหลดแล้วก็เติมชื่อของตัวเองเขียนเหตุผลอะไรไปได้นะจ๊ะ ก็ทำได้เลยนะแล้วก็ ไปลองทำกันดูนะคะ เพราะฉะนั้น To Do List ของวันนี้ค่ะก็เริ่มต้นด้วยสิ่งที่เราทำกันทุกวันเนาะเขียนสิ่งดีๆ10 อย่างค่ะที่เกิดขึ้นแล้วก็รู้สึกถึงเหตุการณ์เหล่านั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกขอบคุณความรู้สึกดีๆนะจ๊ะข้อ 2 ค่ะเติมจำนวนเงินที่เราต้องการได้รับในเช็ค The Magic นะคะลงชื่อของเราแล้วก็วันที่วันนี้ลงไปนะ หลังจากนั้นค่ะข้อที่ 3 นะก็ถือเช็ค The Magic ไว้ในมือนะคะแล้วก็นึกถึงภาพการที่เราจับจ่ายซื้อของหรือว่าความรู้สึกที่เราเอาเงินเนี้ยไปใช้จ่ายอะไรได้บ้างที่เรารู้สึกมีความสุขแค่ไหนเราสมปรารถนาแค่ไหนนะคะ ยิ่งรู้สึกได้มากแค่ไหนเนาะสิ่งนั้นก็จะเกิดเร็วขึ้นนะอันนี้เป็น secret หรือว่าเป็น trick เลยนะจ๊ะแล้วก็หลังจากนั้นค่ะข้อที่ 4นำเช็ค The Magic ค่ะติดตัวไปด้วยในทุกๆวันนะแล้วก็วางไว้ในที่ที่เราเห็นบ่อยๆตัวเองถือเช็คใบนี้นะคะแล้วก็ไปจับจ่ายใช้สอยหรือว่าได้รับ
นี้เนาะนึกถึงว่าตัว
ความสิ่งที่เราต้องการสมปรารถนามากแค่ไหนนั่นเองและหลังจากนั้นค่ะสิ้นสุดวันของวันนี้ให้เก็บเช็ค The Magic ไว้ตรงที่ที่เราเห็นทุกวันค่ะเก็บเช็ค The Magic นี้ไว้นะคะแล้วพอเราได้แล้วนะเราก็เปลี่ยนเช็คใหม่ให้กับตัวเองนะคะเอาไปซื้อของที่เราคิดไว้ตั้งแต่ขั้นตอนที่แล้วเนาะแล้วก็เปลี่ยนเช็คจำนวนเงินใหม่ทำอย่างนี้ซ้ำไปเรื่อยๆค่ะและสุดท้ายค่ะที่เราทำกันทุกๆวันเลยก็คือกำก้อนหินมหัศจรรย์นะคะแล้วก็เต็มไปด้วยความรู้สึกขอบคุณรู้สึกดีๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เนาะแล้วก็รู้สึกดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นพลังงานดีๆที่อยู่ในก้อนหินก้อนนี้กันนะคะแล้วเดี๋ยววันนี้ไปลองทำกันดูเนาะไปเขียนเช็คให้กับตัวเองกันนะคะแล้วก็จะมีเงินนั้นๆเนาะนึกถึงว่าจะไปใช้จ่ายยังไงให้มีความสุขนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ